สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้วันที่ 4 มกราคมนะครับ ทางอู่เราเนี่ยก็ยังไม่ได้เปิดก็เลยออกมาทำงานคนเดียวก่อนนะครับ ก็วันนี้อยู่ที่ Touratech นะครับ Touratech ก็ถ้าใครเป็น สาย Big Bike Touring นะครับ ก็จะรู้จักแบรนด์นี้ดีในอุปกรณ์การ์ดกันล้มต่างๆปี๊บนะครับ อย่างปี๊บอย่างนี้ ที่ใช้ในการ เป็นส่วนควบในการออกรถ touring พวก BM Yamaha Super Tenere อันนี้นะครับ ซึ่งฝึกเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนขี่รถหรอก แต่ว่าโชคดี ได้รู้จักกับเจ้าของ Touratech นะครับ แล้วก็ได้ทำคันนี้ไป นะครับ สัญญาณไม่ค่อยดี แป๊บนึงนะครับ สัญญาณขาดขาด มาแล้วสัญญาณกลับมาแล้วนะครับ ก็ไปทำคันนี้ไปหนึ่งคันนะครับ ก็เป็นรีโวของคุณ เจ้าของ Touratech นะครับ ก็จูนไปก็ happy ดีนะครับ ก็เลยมาตามเติมคันนี้ต่อคันที่สองนะครับ ก็ เนื่องจากว่าวันนี้ว่างนะครับอู่ไม่เปิดก็เลยต้องมาบริการเขาถึงบริษัทนะครับ ก็เป็นบริษัท ที่ขายของแต่งมอเตอร์ไซค์ชาวบิ๊กไบค์ สาย touring จะต้องชอบนะครับ ก็ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆของเขาไม่ว่าจะเป็น Scott Oiler ก็จะเป็น Scott Oiler นี่ก็จะเป็นน้ำมันหยอดโซ่ Cardo ก็จะเป็นบลูทูธใส่หมวกกันน็อก นะครับ หรือว่า SPV จะเป็นเครื่องมือช่างสำหรับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ที่เซ็ตมาพอดีกับรถแต่ละคันนะครับ ส่วนเราก็มาทำหน้าที่ของเราคืออันนี้นะครับ คือจูนรถของเขานะครับ เรื่องมอเตอร์ไซค์เรา ไม่ยุ่ง แต่เรื่องรถให้เราดูแลได้ นะครับ ก็เดี๋ยว เสร็จแล้วก็จะพาออกไปลอง แต่ว่าคงไม่ต้องรออะไรเยอะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ย เขาได้ทำคันนู้นไว้เรียบร้อยแล้ว happy เรียบร้อยแล้ว เรียกเรามาจ่ายตังค์เพิ่มทำคันนี้นะครับ เดี๋ยวอัดไฟล์เสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยก็พาไปลองก็จบงานนะครับวันนี้ฉายเดี่ยวทำคนเดียว เพราะว่า น้องๆใช้สิทธิ์ลาพักร้อนกันหมดเลยนะครับ เราก็ทำไปก็เข้าใจว่าน้องๆเหนื่อย แล้วก็ ไม่ได้พักเลยมาทั้งปีหนึ่งนะครับสำหรับเราเนี่ย ลูกค้าเรียกเราก็ต้องมานะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่าน อาจจะไม่ได้ตอบข้อความ อวยพรปีใหม่ของแต่ละคน เรียบร้อย แต่ก็ขออวยพรทุกท่านในโอกาสนี้ ไปเลยนะครับ แล้วก็ ว่ากัน โอเค ขอบคุณทุกท่านมากครับสำหรับการทักทาย กันทางนี้นะครับ ขอบคุณครับ